ก่อนที่จะมาเป็นงานช้างงานนี้นะนะคะปรากฏว่านี่ค่ะคุณพีรพันธ์นะโอ้ไปดูด้วยตัวเองเลยไม่ใช่เฉพาะคุณพีรพันธ์นะ
นี่ เป็นไง โอ้โหเนี่ย อ่าคุณขิงก็ไปก็ไปอ่า
นี่คุณขิงก็ไป คอยจัดแจงดูค่ะในฮอลล์นะนะคะนี่เห็นว่าวันนั้นเนี่ยดูกันถึงตีหนึ่งเลยอะ
โอ้นี่
เออ คือดูทุกอย่างแม้กระทั่งโต๊ะที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
ลงนามเพื่อสมัครเป็นสมาชิกนะคะของพรรคเนี่ยก็จะดูด้วยเดี๋ยวเนี่ยดูโต๊ะเต๊ะเนี่ยเอ๊ะมันเรียบร้อยไหมเอ๊ะมันจะดีไหมเดี๋ยวจะมีปัญหาไหมเนี่ยนอกจากฮอลล์นะเดี๋ยวจะมีภาพโต๊ะอ่ะ
สมาชิกอ่า อ่า ใช่ เออ เซ็นแล้วจะเขย่าไหมนะพอท่านนั่งนะเออใช่ไหม
เออเออเออใช่ใช่เออ
จ่ายเงินสองพันแล้วเซ็นรายชื่อเนี่ยบางทีเขย่าไปขางอกแงกนี้ก็ไม่ดีนะ
เออ อืม เออเออเออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเสียเลิกนะอ่าเนี่ย
คือดู เออคือดูแบบละเอียดขนาดนั้นอ่ะจนเนี่ยคนใกล้ชิดนะของคุณพีรพันธ์บอกเลยว่าโอ้คุณพีรพันธ์เนี่ยเหมือนกับเป็นแบบเจ้าพ่อละเอียดอ่ะ
แม่ โอ้ใช่
เป็น perfectionist อ่ะเออ
โอ้ก็คือคือโดยปกติแกก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
อืม อืม
เรื่องละเอียดละออไม่งั้นแกจะเป็นมือตรวจสอบเหรอสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมเออในสภา
อืม เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นมาโต๊ะเนี่ยโต๊ะเนี่ยเออเนี่ยดูเออ
เออเนี่ยเนี่ยอ่านี่ดูดิ ระดับหัวหน้าพรรคต้องมาเช็คเองนะเนี่ยเออนี่
อืมอืม
แหมทุกมุมอ่ะเนาะ
ดูละเอียดมาก แล้วก็ประชุมพอดูเสร็จนี่ประชุมเลยเออจะประชุมนี่
แหม อ่านี่ประชุมด้วย นี่อ่านี่
อ่าอันนี้ดูดีนายกยืนนะเหมือนเหมือน
นี่ ใช่
standee เลยอะ
เออนี่แม้ขนาดตอนจะมาถ่ายรูปนะ
เออเออ
มาจัดแจงให้เลยนะ
มาจัดแจงเอง
อ่าเป็นคอสตูมให้เลยนะเออนี่
อืม นี่อันนี้ standee คือในวันงานน่ะนะคะจะมี standee นะคะของท่านนายกค่ะแล้วก็ standee ของคุณพีรพันธ์แต่คุณพีรพันธ์เนี่ยไม่เอาอ่ะจะมาถ่ายรูปกับท่านนายกแล้วแบบเลียนแบบด้วยเออภาพเนี้ยน่ารักดีเหมือนกันนะ
อ่า นี่ อ่า ใช่ เออ อ่านี่
เออเก๋ดีอะเก๋ดีเก๋กูดเลย
เออนี่